วันนี้นะครับผมก็อยู่กับชุดนะครับนี่เลยนะครับชุดแคมปิ้งนะครับ Power Mix รุ่นนี้นะมันมีแบตเตอรี่ในตัวพกพาไปสถานที่ต่างๆที่ไม่มีไฟฟ้าได้เลยนะ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับผมก็อยู่กับชุดนะครับนี่เลยนะครับชุดแคมปิ้งนะครับซึ่งท่านไหนนะครับที่ยังไม่มีชุดเครื่องเสียงนะครับไปใช้งานนะครับผมแนะนำชุดนี้เลยนะครับเป็นชุดสองคูณหนึ่งนะครับก็คือเป็น sub นะครับสิบสองนิ้วนะครับเป็นตู้ไม้อัดนะครับ ขนาดสิบสองนิ้วนะครับขอบพลาสติกอย่างดีนะครับเป็นตู้ออเดอร์หกนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็จะเป็นตู้เดคอนนะครับเป็นตู้คาราโอเกะสิบนิ้วนะครับหนึ่งคู่ให้ด้วยแล้วก็มีขาตั้งลำโพงให้ด้วยนะครับสองต้นแล้วก็มี power mix นะครับตัวนี้เป็นตัว พี เอ็ม เอ็กซ์ ดี ซี หกสองศูนย์ศูนย์ บี นะครับ อ่าที่บอกว่าเป็นแคมปิ้งยังไงรู้ไหมก็คือ power mix รุ่นนี้นะมันมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับก็คือเราสามารถเคลื่อนย้ายนะครับพกพาไปสถานที่ต่างๆที่ไม่มีไฟฟ้าได้เลยนะครับก็คือเหมาะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นงานนะครับ อ่าเราไปกินข้าวกินอะไรงานสังอ่าจะเลี้ยงสังสรรค์น่ะที่ไม่มีไฟฟ้าอย่างเช่นกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยได้สบายนะครับก็คือเป็นชุดแคมปิ้งนะครับเวลาเราไป อ่าพาครอบครัวอย่างนี้นะครับไปสังสรรค์กันที่อ่างเก็บน้ำอย่างนี้ไปตั้งแคมป์ที่ต่างๆนะครับที่ไม่มีไฟฟ้าเลยแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับชาร์จเต็มๆการใช้งานต่อเนื่องก็อยู่ราวๆสองชั่วโมงนะครับการใช้งานสองถึงสามนะครับถ้าเกิดว่าสองถึงสามน่ะมันน้อยไปนะครับเราสามารถเอาแบตเตอรี่นะครับมาพ่วงข้างหลังได้เลยนะครับเพื่อต่อชั่วโมงการใช้งานขึ้นไปได้อีกนะครับก็เบ็ดเสร็จนะครับชุดโปรโมชั่นนะครับชุดนี้นะครับก็คือใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับถ้าท่านไหนชื่นชอบนะครับชุดนี้นะครับเราจัดจำหน่ายในราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถ้าหากท่านไหนที่มองหาชุดนะครับไปแคมปิ้งหรือเราจะใช้ได้สองระบบนะตัวนี้ก็คือใช้ไฟฟ้าก็ได้หรือใช้เป็นแบตเตอรี่ก็ได้ชาร์จเต็มๆเราก็เอาออกนอกพื้นที่ได้เลยนะครับก็มาฟังเสียงกันดูนะครับว่าชุดนี้โทนเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับก็คือชอบมากนะครับจะเอาไปเฉพาะเสียงกลางสองใบก็ได้หรือตู้ซับด้วยก็ได้นะครับตรงนี้เรามาฟังเสียงกันนะครับตัวนี้ก็ มีช่องไมค์ก็ทั้งหมดก็ช่องหกช่องไมค์นะครับเราสามารถร้องเพลงอะไรได้ด้วยเลยนะครับมีแบตเตอรี่ในตัวเล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้นะครับตอบโจทย์นะครับการใช้งานอ่าเดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงแดนอะไรก็เปิดแดนให้ อยู่บ้านได้เลยนะครับช่วงสงกรานต์นี้ได้เลยฟังดู อ่าไม่ว่าจะเป็นสไตล์หมอลำก็มีนะครับ อ่าเอาแบบหมอลำลองฟังดู
ให้มายี่สิบบาทให้กลับขึ้นไปยี่สิบ
นะครับ
จีบสาวหน้าห้านยา สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ มีไปนอคนที่มาเป็นคู่ มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังที่ส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเอาเป็นแฟนหรือหมู่อยากบ่มีคู่
อ่าก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ชุดเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ ในราคา หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ รีบทักแชทกันเข้ามานะครับ หรือมาดูที่ร้านได้เลยนะครับ เพราะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะครับ มีไม่กี่ชุดนะครับ เพราะว่าถึงสงกรานต์นี้เราก็หมดโปรตัวนี้แล้วนะครับ อยู่ที่ราคา หมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์นะครับ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ